ประเทศไทยนั้นมีศักยภาพนะครับที่จะเป็นฐานการปล่อยจรวดแล้วก็ปล่อยยานอวกาศแห่งใหม่ของโลก มีเหตุผลสนับสนุนอยู่ถึง 5 ข้อด้วยกันนะครับ ซึ่งผมจะสรุปให้ฟังนะครับว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง ข้อมูลนี้นะครับเปิดเผยโดยรัฐบาลนะครับ ซึ่งมอบหมายให้สำนักงานพัฒนาอวกาศและภูมิสารสนเทศนะครับ หรือว่าจิสด้านั้นไปศึกษานะครับว่าโอกาสของประเทศไทยในการที่จะ เป็นประเทศหนึ่งนะครับที่ รุกไปในเรื่องของธุรกิจอวกาศ แล้วก็มีโอกาสมากแค่ไหนนะครับ ที่จะตั้งฐานปล่อยจรวดปล่อยยานอวกาศในประเทศไทย ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเคยดูหนังอวกาศนะครับ หรือว่าเคยติดตามข่าวต่างประเทศนั้น เราเห็นหลายประเทศนะครับ มีฐานยิงจรวด หรือว่าปล่อยยานอวกาศออกจากประเทศของตัวเองนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นประเทศที่บุกเบิกหรือว่าทำเรื่องของธุรกิจอวกาศนะครับ อย่างเช่นสหรัฐอเมริกานะครับ จีน อินเดียนะครับ มีอยู่อีกประเทศหนึ่งนะครับ ก็คือประเทศโซเวียตเก่านะครับ ในพื้นที่ของ ใกล้ๆกับรัสเซียก็คือคาซัคสถานนะครับ ประเทศเหล่านี้นั้นมีฐานการปล่อยยานอวกาศอยู่นะครับ แล้วประเทศไทยนั้นมีศักยภาพอะไรบ้างนะครับจิสด้าก็สรุปออกมานะครับว่ามี 5 ข้อด้วยกัน ถ้าเกิดว่าเราอยากจะตั้งฐานปล่อยจรวดหรือว่าฐานปล่อยยานอวกาศในประเทศไทย ข้อแรกก็คือเราอยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตร การอยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตรนั้นทำให้การปล่อยยานอวกาศขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศนั้นทำได้รวดเร็ว แล้วก็ใช้การประหยัดเวลาได้นะครับ แล้วก็ใช้การประหยัดเชื้อเพลิงได้เช่นกัน ข้อ2นะครับก็เรานั้นมีพื้นที่ทะเลนะครับขนาบข้างทั้งอันดามันแล้วก็อ่าวไทย ซึ่งอันนี้นะครับทำให้การออกแบบการปล่อยยานอวกาศนั้นทำได้หลากหลายรูปแบบ ข้อ3นะครับเราอยู่ในบริเวณที่มีคาบสมุทรการอยู่บริเวณคาบสมุทรนั้น หากมีการปล่อยจรวดขึ้นไปนะครับ มีชิ้นส่วนมีวัตถุต่างๆ นั้นหล่นลงมาจากจรวดนะครับ โอกาสที่จะสร้างความเสียหายให้กับ บ้านเรือนประชาชนนะครับ หรือว่าเมืองต่างๆ นั้นน้อยกว่านะครับ แล้วก็การวางแผนออกไป เก็บซากเศษวัตถุต่างๆนั้นนะครับ ในทะเลนั้นสามารถทำได้ง่ายกว่านะครับ ข้อ4นะครับก็คือ ประเทศไทยนั้นมีระบบโลจิสติกนะครับที่หลากหลายนะครับ แล้วก็มีความพร้อมทั้งทางอากาศนะครับ ทางเรือนะครับ ที่สนับสนุนอุตสาหกรรมนี้อยู่ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ 5สำคัญนะครับ ก็คือว่าประเทศไทยนั้นไม่มีภัยพิบัติรุนแรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผ่นดินไหว แล้วก็เรื่องของภูเขาไฟระเบิดนะครับ ซึ่งพวกนี้นั้นเกี่ยวข้องกับการลงทุนมหาศาลนะครับ ในธุรกิจอวกาศ การสร้างจรวด การสร้างฐานยิงจรวดขึ้นมาใช้เงินมากมายนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีภัยพิบัติอันนี้ การลงทุนก็สามารถเกิดขึ้นได้จริงนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องมากกว่า ข้อมูลอันนี้นะครับไปสนับสนุนการมีอุตสาหกรรมเป้าหมายนะครับ ที่ประเทศไทยนั้นมีการบรรจุเรื่องของเทคโนโลยี Aerospace นะครับ หรือว่าการลงทุนในอุตสาหกรรมอวกาศเอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งจะสร้างงานเพิ่มเติมถึง 400 ตำแหน่งครับ